นายกรัฐมนตรีรับไม่สบายใจห่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยันไม่ปิดประเทศขอประชาชนกาดอย่าตกเร่งฉีดวัคซีนพร้อมสั่งตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เปิดใช้งานทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วรองรับการเดินทางของประชาชนช่วงสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติพร้อมสมาชิกพรรคร่วมทำ Big Cleaning Day พื้นที่วัดวิจิตรการนิมิตรซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสามฝั่งธน บริษัทเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี จำกัดลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมบริษัทรักษาความปลอดภัย เอส เอ็ม เอส จำกัด ยกระดับการบริหารจัดการและการประชาสัมพันธ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คืบหน้าการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬแขวงบริคำไซคาดส่งผลดีต่อการค้าการลงทุนและภาคการท่องเที่ยว รู้ทันข่าวเด่นรู้ทันเหตุการณ์รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวติดตามได้ในประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ สนับสนุนรายการโดยบริษัทแท้คังจำกัดรับสร้างบ้านสไตล์เกาหลีโทร ศูนย์ สอง แปด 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 เจ็ด ห้า หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก หก เก้า แปด สาม หนึ่ง เอช ไอ พี เอ็น บี ไอ โอ ที จี พี เอส Tracker ติดตามรถเฝ้าระวังเตือนภัยแจ้งพิกัดโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 บริษัทราติอินเตอร์เทรดจำกัดโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมาเพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสารทุกกระแสทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันเราพบกันที่นี่นะคะททบห้า ที วี ห้า เอส ดี วัน ทุกคืนวันเสาร์เวลาดีแบบนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปกับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชกา คุณ ผู้ชมคะใกล้จะสงกรานต์เข้ามาทุกขณะแต่ปรากฏว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่คนไทยไม่สบายใจเลยกับเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็เช่นเดียวกันค่ะไม่สบายใจสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ยืนยันว่ายังไม่มีการใช้มาตรการปิดประเทศขอประชาชนอย่ากาดตก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ได้ให้ความสำคัญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยขณะนี้รัฐบาลจำเป็นต้องหามาตรการที่เหมาะสมซึ่งเป็นมาตรการการดำเนินการถึงแม้ว่าจะต้องบริหารในหลายเรื่องด้วยกันทั้งโควิด สิบเก้า ทั้งเศรษฐกิจการบริหารความรู้สึกของประชาชนตนเองก็ไม่สบายใจหลายเรื่องในขณะนี้แต่อย่าท้อแท้ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ก็ทุกอย่างเราเรายังคงรับได้อยู่ในขณะนี้ยืนยันนะครับขณะเดียวกันผมได้สั่งการให้มีการเตรียมการเรื่องของโรงพยาบาลสนามในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยได้ให้กทมร่วมกับกระทรวงมหาดไทยได้จัดเตรียมพื้นที่ในการทำโรงพยาบาลสนามในกรณีที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดจำนวนมากนะครับไว้ให้พร้อมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วหากไม่เพียงพอก็ให้กระทรวงกลาโหมได้จัดหาพื้นที่เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ข้อสำคัญเราต้องเราต้องการไม่ตกอะนะการไม่ตกนะครับใส่หน้ากากให้ดีแล้วกัน แล้วก็การจัดกิจกรรมต่างๆก็ตามในช่วงสงกรานต์มันอาจจะต้องเข้มงวดมากขึ้น แล้วก็อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าจัดเลย ในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดจะเชื้อพันธุ์เก่าเชื้อพันธุ์ใหม่เชื้อกลายพันธุ์อันนี้กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาอยู่แล้วนะครับนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องของการแพทย์เขาพิจารณานะครับก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตรงนี้นะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีเปิดใช้งานทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางปะอินนครราชสีมาช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วเพื่อรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกรมทางหลวงได้ขับเคลื่อนตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีให้ประชาชนใช้งานมอเตอร์เวย์เส้นนี้ฟรีนะคะระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเป้าหมายว่าจะช่วยระบายรถและบรรเทาปัญหาการจราจรทั้งเส้นทางขาไปขากลับภาคอีสานได้เป็นอย่างดี โดยจะมีการอนุญาตให้ใช้เฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้น ขณะนี้เตรียมความพร้อมของเส้นทางปรับปรุงการเชื่อมทางเข้าทางออกจุดกลับรถไฟฟ้าแสงสว่างติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามสภาพการจราจรตลอดเส้นทางเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้
นะนายกก็ยอมตายนะทำให้พวกเรานะวันนี้ต้องสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาซึ่งกันและกันผมไม่ต้องการผลประโยชน์ไม่ต้องการอำนาจอะไรทั้งสิ้นเลยผมต้องการทำงานให้ผมสำเร็จให้รุ่งเรืองตามระยะเวลาที่ผมมีอยู่เท่านั้นเองนะย้อนกลับไปดูในอดีตที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะแล้วแล้วทำไมมันถึงมีวันนี้ทำไมถึงมีผมตรงนี้นะแล้วผมก็จะจะอยู่ไปจนตายเมื่อไหร่หรอกใช่ไหมก็ท้ายสุดนี้ในโอกาสวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยที่มาถึงในไม่กี่วันข้างหน้าก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งทั้งหลายเดชะบารมีแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทเจ้าอยู่หัวสมเด็จเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนที่อยู่ณที่นี้ตลอดจนครอบครัวตลอดจนบุคคลอันเป็นที่รักตลอดจนคนที่ไม่ได้มาด้วยขอให้รับ พร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวทั้งปวงทั้งหมดให้มีความสุขมีความสำเร็จมีความสวัสดีมีความปลอดภัยทุกอย่างทุกประการทั้งราชการและส่วนตัวสืบไปขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬแขวงบอลี่คำไซจะส่งผลดีทั้งด้านการค้าการลงทุนตลอดจนภาคเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเราไปติดตามกันค่ะ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมคณะตรวจติดตามการปฏิบัติราชการในส่วนภูมิภาคในพื้นที่เขตตรวจราชการที่สิบจังหวัดบึงกาฬเพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบอลี่คำไซและโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองอำเภอโพนพิสัยบึงกาฬเพื่อพัฒนาโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านภายใต้กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงและยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงโครงการดังกล่าวมีความสำคัญสำหรับการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในด้านต่างๆเช่นด้านเศรษฐกิจการค้าชายแดนการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านความมั่นคงด้านรายได้และส่งเสริมอาชีพในชุมชนถือได้ว่ามีความสำคัญมากโดยคาดว่าสะพานแห่งนี้จะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจและต้องจับตามองเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
Hey, why should the clock tick on? No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
นี่คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมาเพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสารทุกกระแสทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันค่ะเช่นเคยนะคะสำหรับช่วงนี้ผู้สื่อข่าวภาคสนามของเรามีทั้งเยเมียน้ำหมากกระจายและคุณเบญจมาศอักษรนิตที่พร้อมรอคุณผู้ชมอยู่แล้วจะพาไปตามเรื่องราวที่น่าสนใจทั่วประเทศไทยไปพบกับพวกเขาได้เลยค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัทแท้คังจำกัดรับสร้างบ้านสไตล์เกาหลีโทร ศูนย์ สอง แปด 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 เจ็ด ห้า หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก หก เก้า แปด สาม หนึ่ง เอช ไอ พี เอ็น บี ไอ โอ ที จี พี เอส Tracker ติดตามรถเฝ้าระวังเตือนภัยแจ้งพิกัดโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 บริษัทราติอินเตอร์เทรดจำกัดโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ศาลาการเปรียญวัดวิจิตรการนิมิตรภายในซอยจรัญสิบสามย่านฝั่งธนบุรีค่ะวันนี้นะคะทางพรรคยุทธศาสตร์ชาตินะคะลงพื้นที่มาทำกิจกรรมดีๆให้กับทางวัดเพื่อเป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยค่ะ นายขจรศักดิ์ประดิษฐานหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติพร้อมสมาชิกพรรคลงพื้นที่วัดวิจิตรการนิมิตรภายในซอยจรัญสิบสามย่านฝั่งธนร่วมกันทำความดีนำพนักงานทำความสะอาดพร้อมอุปกรณ์ขัดพื้นเช็ดถูครบมือมา Big Cleaning Day ทำความสะอาดศาลาการเปลี่ยนซึ่งเป็นพื้นหินอ่อนซึ่งทางวัดไม่ได้ทำความสะอาดครั้งใหญ่มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วการทำความสะอาดครั้งนี้ก็เพื่อเตรียมความพร้อมรับผู้ที่จะมาทำบุญเนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย
วันนี้เนี่ยพวกเรามาทำความดีนะครับมา Big Cleaning นะครับให้กับ วัดวิจิตรนะครับเขตธนบุรีนะครับวันนี้ผมขจรศักดิ์ยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็ทีมงานพรรคยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็สมาชิกพรรคยุทธศาสตร์ชาตินะครับเราได้มาทำ Big Cleaning นะครับขัดล้างพื้นลงแว็กเคลือบเงาพื้นต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ต้อนรับพี่น้องประชาชนที่จะหลั่งไหลเข้ามาทำบุญที่วัด
ขณะที่พระครูปลัดถวัลย์ขันติสาโลเจ้าอาวาสวัดวิจิตรการนิมิตรได้กล่าวขอบคุณและอนุโมทนาบุญ
ก็ขอโมทนาด็อกเตอร์ขจร ศักดิ์ ประดิษฐานหัวหน้าพรรค ยุทธศาสตร์ชาติ ได้มาทำความสะอาดของวัดวิจิตรการนิมิตรก็ขอโมทนา ทั้งสองชั้นเลยก็ขอโมทนาที่ได้ ทำความสะอาดให้ ขอขอบคุณมาก
การทำบุญครั้งนี้นั้นเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ของทางพรรคที่แสดงให้เห็นถึงจุดยืนนโยบายการพัฒนาวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทุกคน เป็นประจำทุกปีนะคะ ทุกช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายหน่วยงานก็จะจัดกิจกรรมดีๆ เพื่อประโยชน์ของสังคมและประชาชน ซึ่งวันนี้นะคะ ทางสำนักงานอัยการสูงสุด เขาก็พร้อมใจกันกับหลายหน่วยงานค่ะ จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อเป็นการสำรองโลหิตเอาไว้ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะ ท่านวงศกุลกิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุด จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตขึ้นที่สำนักงานอัยการสูงสุดเป็นครั้งที่เก้า ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นพิเศษเนื่องจากครบรอบสถาปนาสำนักงานอัยการสูงสุดปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิจกรรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลายองค์กร อาทิ สมาคมภริยาอัยการ สภากาชาดไทย และกตตร กทม รวมไปถึงสาวงามและคุณพอฤทัยบุญยจินดา ที่มาร่วมให้กำลังใจแก่ผู้บริจาคโลหิต ซึ่งโลหิตที่ได้รับบริจาคในครั้งนี้ ทางสภากาชาดไทย เตรียมไว้เป็นโลหิตสำรองใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ปีนี้ก็เป็นปีพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นปีที่ครบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีสถาปนาองค์กรอัยการขณะเดียวกันทราบว่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีของสภากาชาดไทยด้วยเพราะงั้นปีนี้ทางคณะผู้จัดนะฮะซึ่ง ได้จัดยิ่งใหญ่ขึ้นนะฮะสองวันแล้วก็เป้าหมายว่าจะได้ถึง สี่ร้อยคนนะฮะจะ พยายามหาโลหิตให้มากที่สุดเพื่อมอบให้สภากาชาดไทยเนี่ยไปใช้
เยอะมากๆที่ที่มาร่วมกันบริจาคกันในวันนี้ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกท่านที่ชมอยู่นะคะทราบข่าวแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราจะช่วยเพื่อนๆได้ยังไงก็อยากจะชวนเชิญชวนมาร่วมกันบริจาคที่นี่ที่สำนักงานอัยการสูงสุดด้วยค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมบริจาคโลหิตแล้วก็ช่วยผู้คนมากมายค่ะ
ครั้งนี้เปิดโอกาสให้ข้าราชการและประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคโลหิตในวันที่ เจ็ดถึงแปด เมษายน ตั้งแต่เช้า บรรดาข้าราชการจากหลายสังกัดและประชาชนทั่วไปมาร่วมบริจาคโลหิตกันเป็นจำนวนมาก คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่หอประชุมไปรษณีย์ไทยนะคะวันนี้นะคะบรรยากาศของที่นี่นะคะคึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะเพราะว่าเขามีพิธีประกาศเกียรติคุณรางวัลเกียรติยศหลากหลายรางวัลด้วยกันนะคะส่วนจะมีรางวัลอะไรบ้างนั้นใครได้รับอะไรนั้นนะคะไปติดตามชมพร้อมๆกันดิฉันเลยค่ะ หลายองค์กรรวมใจจัดงานพิธีประกาศเกียรติคุณรางวัลเกียรติยศมีผู้เข้ารับรางวัลกว่า สองร้อย คนโดยมีนายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า เป็นประธานมอบรางวัลปีนี้ผู้จัดมอบรางวัลให้กับผู้ที่ทำความดีให้กับแผ่นดิน สังคม และประเทศชาติหลายรางวัล อาทิรางวัลสัตบุรุษ รางวัลคุดทอง รางวัลสิงห์ดาวเงิน และรางวัลตาช่างทอง มีบุคคลทั่วไป ข้าราชการ ทหาร ข้าราชการครู และเยาวชนมารับรางวัลอันทรงเกียรติ ทุกคนภูมิใจที่ได้รับรางวัล ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันให้ทำความดีต่อไป
ครับก็เป็นเกียรติประวัติกับตนเองแล้วก็แก่วงตระกูลนะครับที่ เราสามารถมาได้ถึงจุดนี้นะครับและได้รับรางวัลข้าราชการไทยดีเด่นในสาขาข้าราชการทหารตัวอย่างครับผม
และตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับดรพงศกรนะคะ วันนี้ดรพงศกรนะคะนำทีมมารับรางวัลหลายรางวัลด้วยกัน ส่วนตัวของดรพงศกรนี่รับรางวัลตาช่างทองใช่ไหมคะ เป็นรางวัลประเภทไหนคะ
ครับสำหรับรางวัลตราช่างทองก็คือรางวัลที่เชิดชูคนดีที่มีความเที่ยงธรรมมีคุณธรรมนะครับอย่างตัวด็อกเตอร์เองรับข้าราชการครูนะครับอยู่ในสังกัดของเทศบาลเมืองแก่งคอยนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ทุกรางวัลมีความสำคัญ ความดีที่เราทำนับว่าดีแล้วแต่เมื่อได้รับรางวัลถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรติที่ทุกคนนะครับได้รับรางวัลนี้
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ วันนี้นะคะที่นี่ก็มีการลงนามร่วมกับบริษัทรักษาความปลอดภัย เอส เอ็ม เอส จำกัด เพื่อที่จะพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนในเรื่องของความปลอดภัย และการรักษาความปลอดภัยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ใช้บริการค่ะ พิธีลงนามครั้งนี้จัดขึ้นที่ห้องประชุมปทุมทิพย์วิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี อำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยมีดรโพธิวัฒน์เผ่าพงช่วงกรรมการผู้จัดการและผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี และคุณปานสิงห์คำผู้อำนวยการบริษัทรักษาความปลอดภัย เอส เอ็ม เอส จำกัด ลงนามบันทึกความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน การอบรม เรื่องความปลอดภัยและการรักษาความปลอดภัย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในภาคอุตสาหกรรม คุณปานกล่าวว่า ยุคแห่งโลกดิจิทัลและสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ให้ทันยุคทันสมัยก้าวสู่สากล ซึ่งทางบริษัทมีแพลตฟอร์มรูปแบบการเรียนการสอน โดยให้นักศึกษาของทางวิทยาลัย เรียนภาคทฤษฎีผ่านระบบออนไลน์ และฝึกทักษะการเรียนรู้ภาคปฏิบัติจริง ที่สถาบันฝึกอบรมบริการแห่งประเทศไทยของบริษัท ซึ่งการพัฒนาร่วมกันครั้งนี้ จะเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่จะทำให้บุคลากรอาชีพรักษาความปลอดภัย เข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล
อย่างอย่างที่ทราบนะครับ สภาวะปัญหาของ โควิดมันทำให้เราต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับแล้วก็ต้องยกระดับในเรื่องของการศึกษาการพัฒนาบุคลากรของเราให้ให้ สามารถพัฒนาได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับเราก็เลยออกแบบแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์เพื่อที่จะมาพัฒนาแล้วก็ยกระดับ นะครับพนักงานรักษาความปลอดภัยก็ดีหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัยก็ดีนะครับได้ให้มีการพัฒนาความรู้ความเข้าใจพัฒนาทักษะแล้วก็ทัศนคติในการทำงานให้ให้มีมาตรฐานแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น นะครับ
ก็ต้องขอบคุณทางบริษัท เอส เอ็ม เอส นะครับ ที่ได้ให้ความไว้วางใจกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยี อาร์ พี ซี ของเรานะครับ ซึ่งผมเชื่อมั่นว่านะครับด้วยศักยภาพ ของทั้งสองฝ่ายนะครับเราสามารถที่จะร่วมกันนะครับยกระดับพัฒนากลุ่มอาชีพวิชาชีพด้านความปลอดภัยให้มีความเข้มแข็ง มีความเป็นมาตรฐานนะฮะ สู่ความเป็นมืออาชีพต่อไป
ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้ประเด็นเด็ดมาอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาโบดอำเภอ
วังเจ้า
วังเจ้าจังหวัดตากทำให้ขยะหมดไปหนึ่งวันห้าตันทำได้ยังไงไปดู
เราต้องรีบทำก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ระบบเตาเผานะครับถ้ามาฝังกบอ่ะจะเกิดปัญหานะครับกับมลพิษมากมายครับงบประมาณสี่ล้านกว่าครับชาวบ้านก็เห็นชอบเป็นประโยชน์ของตำบลครับครับไม่มีตกค้างครับขยะต้องเผาหมดทั้งวันต่อวันครับไม่มีขยะ
แล้วก็ที่สำคัญที่นี่ไม่มีถังขยะ
ไม่มีถังขยะครับ
นโยบายของ
เป็นนโยบายครับนโยบายของผมครับ
ขยะของตำบลนาโบดนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันหนึ่งประมาณห้าตันเตาเผาขยะชุมชนรุ่นนี้นะครับสามารถเผาขยะโดยไม่ต้องคัดแยกนะครับเผาได้หมดในต่อวันต่อวัน
ห้าตัน
ใช่ครับเผาได้หมดเลยโดยจะมีเหลือ เพียงขี้เถ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง
เห็นด้วยเพราะว่าจริงๆถ้าเราจะรอให้ชาวบ้านเนี่ยคัดแยกขยะต้นทาง มีรถขยะแล้วสุดท้ายก็ไปทิ้งฝังกบมันไม่ได้ประโยชน์อะไรต่างๆ
เชื้อเพลิงเราสามารถใช้ทั้งสองแบบครับในส่วนของน้ำมันดีเซล นะฮะก็ได้หรือว่าแก๊สก็ได้ครับผม
ขณะที่เผานั้นไม่มีกลิ่นและก็ไม่มีฟันที่สำคัญไม่มีมลภาวะค่ะ
บ้านหนูไม่มีขยะ
เห็นรถขยะแล้วขยะแขยง
ขยะที่นี่นาโบดเป็นไง
หมดทุกวันครับไม่มีขยะลงเหลือครับ
ความร่วมไม้ร่วมมือกับมจรได้ความร่วมมือจากบริษัท Natural Protect แต่ถ้าขยะหมด
ลดมลพิษ
วันนี้ธานินศรีวิหกถ่ายภาพเยเมียนน้ำหมักกระจายรายงานจากอบตนาโบดจังหวัดตากเจ้าค่ะไม่มีขยะก็ไม่มีพิษ ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้ประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์เราไปอยู่ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางจะเห็นว่าแม้กระทั่งหัวสูบเองหรือว่าพื้นน้ำเองก็แห้งแล้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องมาบูรณาการร่วมกันภาครัฐถ่ายเองก็ไม่ได้ทอดทิ้ง
ไม่ได้ทอดทิ้งครับ
ก็มาดูแล
ถ้าชาวบ้านร้องขอไปเดี๋ยวร้องปุ๊บทางอบตก็จะมาดูแลเบื้องต้นอยู่แล้วครับในการที่จะจ่ายน้ำตามแผนของอบตเขา
ก็ทางอบตเขาไม่ได้นิ่งดูดายนะครับเพราะว่าทางสบตสบตหรือผู้ใหญ่เขาทำหนังสือขอรถบรรทุกน้ำให้มาเติมน้ำเรื่อยๆครับ
เดือดร้อนครับเดือดร้อนมากเลย
แรงมากเลย
คือวัดว่าวัดวัดจะอยู่สูงกว่าหมู่บ้านน้ำน้ำประปาหมู่บ้านไม่ถึง
เขียวชอุ่มพุ่มสวายเพราะว่าเขากัก
กักน้ำครับผมขอให้ภาครัฐช่วยเราด้วย
เป็นตำบลที่แห้งแล้งสุดของอำเภอเถิน
เราแล้งเราร้อนและเราต้องการน้ำ
ขาดน้ำกันเยอะเลยญาติโยมก็ลำบากนะนะจุดนี้มันเพราะมันมี วัดสองวัดนะก็อีกหนึ่งหมู่บ้านนะ
เรามาที่นี่เพราะว่าภัยแล้งวันนี้พี่น้องประชาชนมามาทุกคนเพราะว่าเดือดร้อนเรื่องภัยแล้งท่านสมคิดนาคกุลมอบให้กับนายก
สมยศวงศ์เศรษฐีครับ
เพื่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะได้ไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องที่เรามาเพราะว่า
ภัยแล้ง
ช่วยหนูหน่อยบ้านหนูแห้ง
เด็กๆก็ต้องสู้ต้องช่วยตัวเองครับเด็ก
เราเดือดร้อนเพราะ
น้ำแล้งบ้านหนูไม่มีน้ำ
วันนี้ธานินทร์ศรีวิหกถ่ายภาพเยเมียนน้ำหมักกระจายรายงานจากอบต
นาโป่งครับ
อำเภอ
เถิน
จังหวัด
ลำปางครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขาประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์วันนี้ยังเมียนมาที่วัดพระธาตุเชิงชุมมาดูบรรยากาศของญาติธรรมนะครับวันนี้มีการบวชชีพราหมณ์ที่วัดพระธาตุเชิงชุมเนี่ยสามวันสองคืนในจังหวัดสกลนครรุ่นละสองร้อยท่านด้วยกันเขาเรียกละบาปกันมาถือศีลแปดในการบวชชีพราหมณ์
ในการปฏิบัติธรรม
เจ้าค่ะ
นะโครงการบวชชีพราหมณ์นี่ก็เป็นโครงการคนดีศรีเมืองสกล
คนดีเมืองสกล
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมดนี้ก็จะมีคณะพุทธศาสนิกชนทั้ง สิบแปด อำเภอ
เป็นรุ่นนะคะ
ทั้งหมด สิบแปด รุ่นด้วยกัน
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับท่านผู้ชมเจ้าค่ะนี่คือชาวไทยเป็นชาวพุทธสวยบริสุทธิ์ที่สำคัญคือจะเห็นว่าถึงจะเป็นผู้เฒ่าผู้ชราแก่ชราแต่ใบหน้ายังผ่องใสยังมีรอยยิ้มเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีใจบุญเจ้าค่ะมาทำบุญที่วัดพระธาตุเชิงชุมในวิหารพระองค์แสนค่ะ
ได้ไหว้พระธาตุและมีความสุขครับ
สาธุ
เป็นเตียงที่จะมอบให้กับโรงพยาบาลทั้ง สิบแปด อำเภอในเขตจังหวัดสกลนครและผู้ป่วยติดเตียง
เจ้าค่ะโอ้นี่
เจริญพร
บริจาคให้
เจริญพร
โอ้โห
จำนวนทั้งหมดนะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เตียงด้วยกันทั้ง สิบแปด อำเภอที่แจ้งความประสงค์มา
ซื้อเตียงผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลทั้งสิบแปดโรงพยาบาลในจังหวัดสกลนคร
ผู้ป่วย เจริญพร เจริญพรแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงด้วย
แล้วก็ยังให้กับผู้ป่วยติดเตียง สาธุนี่แหละค่ะมีเราให้ได้แล้วแบ่งที่พระท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มอบให้กับคนที่ป่วยไข้ธนินทร์ศรีวิหกถ่ายภาพเยเมียนนมักกระจายรายงานจากวัดพระธาตุเชิงชุมค่ะขอนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
เจริญพร
มาถึงช่วงประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคนะคะ วันนี้ป๋าแหงมช่วยชาวบ้านจะพาเราไปติดตามเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ จะไปช่วยใครที่ไหนของประเทศไทยเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลย สวัสดีค่ะป๋าแหงมคะ
ขอบคุณครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยขอให้เพื่อนๆเที่ยวเทศกาลสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับ
Okay. Yeah.
เดือนเมษายนได้ชื่อว่าเป็นเดือนแห่งการแสดงความกตัญญูกตเวทิตามุทิตาจิตนะครับปีนี้เทศกาลสงกรานต์รดน้ำดำหัวแสดงความกตัญญูกตเวทิตามุทิตาจิตป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า งดการจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนเช่นสาดน้ำประแป้งปาร์ตี้โฟมหันมาสรงน้ำพระทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังเทศน์รดน้ำขอพรผู้ใหญ่การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านสวมชุดสุภาพใส่ผ้าไทยผ้าท้องถิ่นครับ จังหวัดระยองจัดงานเที่ยวพระเจดีย์กลางน้ำวิถีถิ่นระยองระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายนนี้พระเจดีย์กลางน้ำนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยองเป็นเจดีย์ทรงระฆังขนาดย่อมสูงราว สิบ เมตรเจดีย์นี้สร้างเมื่อพ.ศ. สอง พันสี่ร้อยสิบหก หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีก่อนในสมัยพญาศรีสมุทรโภคชัยชิดสงครามหรือว่าเกตยมจินดาเป็นเจ้าเมืองระยองเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ชาวเรือหรือผู้โดยสารที่เดินทางผ่านถึงบริเวณนี้นะครับได้ทราบว่ามาถึงเมืองระยองแล้วนะครับปัจจุบันเทศบาลนครระยองได้สร้างสะพานคอนกรีตเข้าไปสู่เจดีย์และจัดงานเป็นประจำทุกปีครับ นายพยนต์อัศวพิชยนต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยภาคส่วนราชการและประชาชนร่วมประกอบพิธีบวงสรวงบูชาหลวงพ่อเพชรพระมหาธีราจารย์อดีตเจ้าวาดวัดท่าหลวงพร้อมเปิดงานงานมีไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ครับภายในงานยังมีการจัดนิทรรศการจำหน่ายสินค้าด้วยครับ
Okay. Yeah.
สงกรานต์กรุงเก่าเล่นน้ำกับช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้นะครับบริเวณถนนศรีสันเพชรพเนียดของช้างตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยาจำไว้นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดเดียวของประเทศไทยที่ไม่มีอำเภอเมืองมีแต่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับเจ้านายปูนปูน
Okay. Yeah.
ช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์มีข่าวคราวอะไรบ้างติดตามครับ ต้อนรับปิดเทอมฤดูร้อนนี้สยามอเมซิ่งพาร์คจัดเทศกาล Aloha Big Holiday สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับคุณสิทธิศักดิ์เหลืองอมรเลิศกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามปาร์คบางกอกจำกัดบอกว่าสยามอเมซิ่งพาร์คได้รับการรับรองตราสัญลักษณ์ Amazing Thailand Safety and Healthy Administration ด้วยมาตรฐาน ดี เอ็ม เอช ที ที โดยกรมควบคุมโรคทั้งการคัดกรองรักษาระยะห่างและจุดบริการมันทำความสะอาดบริการแอลกอฮอล์อาณาบริเวณกว้างขวางอากาศถ่ายเทสะดวกสงกรานต์ปีนี้มั่นใจได้ว่าจะสนุกอุ่นใจสะอาดและปลอดภัยครับ
ปีนี้ก็คงไม่ได้จัดอะไรเยอะแยะมากนะครับ เพราะว่าก็ยังติดสถานการณ์เรื่องของโรคโควิดอยู่ เลยมีการจัด community เล็กๆแล้วกันนะครับ เรียกว่าย่อส่วนฮาวายมาอยู่ในบริเวณชายหาดของสวนสยามแล้วกัน
ก็ผมก็เลยถือโอกาสขอพรคุณชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศประธานคณะกรรมการกลุ่มบริษัทสยามเมซิ่งพาร์ควัย แปดสิบห้า ปีฝากเพื่อนๆครับ
ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์ปีใหม่นะฮะผมขอชนประชนชาวไทย และผู้อุการะคุณสวนสยาม จงประสบแต่ความสุขสมหวังและก็แข็งแรงชีวิตนี้ให้มีการเบิกบานตลอดชั่วชีวิตครับขอบคุณมากครับ
จู่โจมสโมสรทหารบกอีกหนึ่งความห่วงใยนายเสวนตงแซ่ฟูนายกสมาคมวิญญูชนไทยจีนซึ่งมีภริยาเป็นสาวชาวไทยและก็มีบุตรสาวเป็นถึงนางงามเชียวนะครับบอกว่าคนเราจะเห็นใจกันก็ตอนที่ทุกข์ยากนี่แหละครับการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า สำคัญมากสมาคมวิญญูชนไทยจีนจะช่วยสนับสนุนธุรกิจทั้งสองฝ่ายการค้าขายการลงทุนการท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมอย่างเต็มกำลังความสามารถครับช่วงถามแรงตอบแรงสงกรานต์ปีนี้อย่าประมาทการอย่าตกนะครับดอกเตอร์สิทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภเปิดตัวประกันภัยกลุ่มสิบบาทสงกรานต์อุ่นใจ New Normal Super Plus จ่ายเบี้ยประกันภัยเพียงสิบบาทคุ้มครองสามสิบวันนับจากวันที่สมัครครับคุ้มครองอะไรบ้างคุ้มครองอุบัติเหตุสูงสุด หนึ่งแสน บาทติดเชื้อโควิด สิบเก้า เจอปุ๊บจ่ายปั๊บ สามพัน บาทและการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า จ่ายวันละสามร้อยบาทเงื่อนไขอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปีเริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเจ้านายปูนปูน
และทั้งหมดนี้คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์ที่มุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสาร ทุกกระแส ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ในสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่ค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคืนวันเสาร์ที่นี่ททบห้า ที วี ไฟว์ เอส ดี วัน วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ